สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota EE-80 ทะเบียน แปด จอจาน เจ็ด หก สอง เจ็ด กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ ภาษีไม่ขาดต่อนะครับ พฤศจิกาหกห้า นะครับ ใช้ได้อีกยาวนานนะครับ ตัวถังยังสวยดีนะครับ มีริ้วรอยที่ฝาท้ายบ้างนะครับ โดนแดดเลียนะครับ แต่รูปร่างดีครับ รถยังสวยคมอยู่นะครับ พาเดินชมดูรอบคันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชมดูด้านในกันครับ คอนโซลเดิมนะครับ พวงมาลัยแต่งเป็นพวงมาลัยไม้นะครับ ตรงนี้มีที่รองนั่งนะครับ ไม่ขาดนะครับ ด้านล่างเป็นกำมะหยี่เดิมนะครับ แผงประตูเดิมเรียบร้อยดีนะครับ เดิมหมดเลยครับ ผ้ากำมะหยี่เดิมหมดเลยนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ ติดแล้วนะครับ คันนี้สตาร์ทสองครั้งนะครับ สองครั้งทุกครั้งเลยนะครับ เครื่องยนต์ครับ สี่ เอ จี ฝาลายครับ แบบที่หลายๆคนถามหาเลยครับ ว่ามีเครื่องตัวนี้มามั่งไหม มาแล้วนะครับ มาเหมือนชุดโกโกวาที่อยากได้นั่นแหละครับ สี่ เอ จี ฝาลายมาแล้วครับ ลองขับขี่กันดูนะครับ ห้าเกียร์นะครับ แต่ดังนะครับ ปัดน้ำฝนทำงานได้นะครับ ช่วงล่างใช้ได้เบรกใช้ได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทับกวางสระบุรีนะครับ เข็มต่างๆขึ้นครบนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์ Toyota EE-80 คันนี้ สวัสดีครับ